สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม ArtRock Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแก้บั๊กนะครับในการให้อาหารสัตว์หรือว่าเราจะจับสัตว์นะครับ แต่กลายเป็นตีสัตว์แทนนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแก้คร่าวๆกันนะครับผม ก็บั๊กนี้ก็อยู่มานานมากเลยนะครับว่า เพราะว่าเห็นคนในกลุ่มนะครับ มาโพสต์ถามเยอะแยะเลยนะครับว่าจะจับสัตว์นะครับ แต่ทำไมกลายเป็นตีนะครับนี่แบบนี้นะครับ วิธีการแก้ก็ง่ายๆครับผมอย่างแรกนะครับ ให้กลับออกมาก่อนนะครับ ให้ไปที่แมปที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เนี่ยเราจะไปจับมันแต่มันก็มาตีเรา นะครับ ซึ่งวิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับ เราจะออกจากเกมนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับก็คือแชร์แมปก่อนนะครับ มาที่รูปฟันเฟืองแล้วก็การอัปโหลดแมปนะครับ เป็นสาธารณะนะครับ โอเค กดยืนยัน แล้วก็รอมันโหลดเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่าอัปโหลดแล้วนะครับ ให้เราเปิดห้องนะครับ ออนไลน์ทันทีคนเดียวนะครับ หรือว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราก็เปิดเล่นกับเพื่อนก็ได้ แต่อันนี้คือเราจะเล่นคนเดียวนะครับ ไม่ให้ใครเข้ามาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาที่รูปบ้านตรงนี้นะครับ เราเปิดห้องก่อนนะ มันถึงจะมีรูปบ้านอันนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเสร็จ สิทธิ์การเล่นเกมนะครับ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ กดลงมาครับผม อ่ะก็จะมีให้เลือกปิดเยอะแยะนะครับ เป็นห้ามขุดบล็อก ห้ามวางบล็อก ห้ามหยิบไอเทม ห้ามใช้ไอเทมนะ ห้ามโจมตี คนอื่นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับผม ห้ามโจมตีสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็คืออันนี้เราจะไม่สามารถตีสัตว์ได้เลยนะครับ ถ้าเราปิดอันนี้นะครับ ปิดไปปุ๊บ อ่า แค่นี้เองครับ เราก็จะไม่สามารถโจมตีตัวไหนได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็เอาอาหารให้สัตว์ได้ตามปกตินะครับ หรือว่าใครจะจับสัตว์จับอะไรก็จับได้ตามปกตินะครับ เราจะไม่ตีมันนะครับ ตีมันไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากตีแล้วก็ไปเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ถึงจะตีได้นะครับ อันนี้เหมือนมันซ้อนกันอยู่เนาะ กับการตีกับการ ให้อาหารสัตว์นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย